© พี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้าวันนี้เป็นวันฉลองพระกายและพระโลหิตของพระเยซูเจ้าซึ่งพระศาสนาจักให้เราฉลองเป็นทางการในความเป็นจริงและทุกครั้งที่มีมิสซาก็เป็นการฉลองพระเยซูเจ้าอยู่แล้วนะครับเราเห็นว่าทุกสิ่งที่มีชีวิตนั้นต้องการอาหารเพื่อประทังชีวิตและการเจริญเติบโต ร่างกายและวิญญาณของเราก็ต้องการอาหารแล้วความเชื่อของเราก็บอกว่าศีลศักดิ์สิทธิ์ถิ่นมหาสนิทเป็นศูนย์กลางของความเชื่อคาทอลิกของเราพระกายของพระเยซูเจ้าหล่อเลี้ยงวิญญาณของเราเพิ่มพลังเราและนำเราไปสู่พระทัยของพระเป็นเจ้าพระเจ้าอยู่ใกล้กับเราพร้อมมีความยินดีที่จะอยู่ร่วมกับมนุษย์พร้อมไม่ทิ้งเรา แต่พระองค์ต้องการให้เรามีความสุขกับพระองค์ศีลมหาสนิทผูกพันเราไว้กับพระองค์และกับเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายพอเวลาที่เรารับฟังไปแล้วนั้นเราก็จะไปแบ่งบังความรักของเราให้คนอื่นด้วยในวันนี้หลายวัดมีธรรมเนียมแห่ศีลมหาสนิทหลังมิสซาแต่บางทีในช่วงนี้ก็อาจจะมีฝนก็อาจจะเป็นเลื่อนเป็นเวลาอื่นนะครับถือว่า การแห่ศิลมหาสนิทก,ก็เป็นการให้เกียรติแด่พระเยซูเจ้าและเป็นการเสริมความเชื่อของเราในบทอ่านที่หนึ่งนั้นเราก็เห็นว่าเลือดเป็นเครื่องบูชาในพระคัมภีร์เดิมเป็นการประกาศล่วงหน้าว่าผลร,รูหิตขององค์พระคิสดเจ้าได้หลังบนไม้กางเขนเพื่อเป็นการอภัยบาปและเป็นพันธสัญญาที่ครั้งสุดท้ายที่พระเจ้ากระทำกับมนุษย์ หลังจากที่พระองค์ได้ทำพันธสัญญากับหลายคนในอดีตในประเทศอิสราเอลนี่นะครับแล้วก็พระเยซูเจ้าเป็นผู้ที่มาทำพันธสัญญากับมนุษย์พระองค์บอกว่านี่คือโลหิตของพันธสัญญาซึ่งพระเจ้าทำกับท่านอันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็คือสมัยก่อนพระเยซูเจ้ามาเกิดนะครับ แล้วก็เราก็เห็นว่าโลหิตเนี่ก็มีความหมายในพิธีกรรมเป็นพันธสัญญาของพระองค์กับประชาชนที่พระองค์ทรงเลือกสรรคืออิสราเอลเพื่อเตรียมพันธสัญญาที่พระองค์จะกระทํากับประชากรใหม่ของพระเจ้าที่จะไม่จํากัดเชื้อชาติใดประดานที่สองนั้นดยุนเปาโลพูดถึงเครื่องบูชาของพระเยซูเจา้าเหนือกว่าเครื่องบูชาของพันธสัญญาเดิม ระองค์ถวายพระองค์เป็นเครื่องบูชาปราศจากมนทินพระองค์รับความตายเพื่อลบล้างการล่วงละเมิดในพันธสัญญาเดิมพระองค์เป็นคนกลางของพันธสัญญาใหม่เพื่อชาวเราจะรับเรียกเป็นทายาทกองโมงได้ลกนิรันดรจะได้รับตามพระสัญญาสิลปวรารสารวันนี้นั้นเราก็เห็นว่าเมื่อเราฉลองพระกายและพระฤทธิ์ขององค์พระเยซูเจา้าแล้ว แล้วก็จะทําตามที่พระองค์สรงสงัส่งก็คือจงทําสิ่งนี้เพื่อจะลึกถึงเราเถิดในพระคัมภีร์เดิมพระเจ้าสันธัญญากับชาติอิสาล้ลโมเสกกล่า,าวว่าบนภูเขาชิน,นัยว่านี่คือโลหิตของพันธสัญญาที่พระเจา้าจะกระทํากับท่านในคันดาลวิถีบทที่ยีิบสข้อแ พันธสัญญาเดิมเตือนเราให้ระลึกถึงการช่วยให้ประชากรที่รับเลือกสัรให้พ้นจากการเป็นทาสในอียิปต์แต่เมื่อพระเยซูเจ้าทำพันธสัญญาใหม่กับประชากรของพระองค์เนี่ยพระองค์ตรัสว่าถ้วยนี้เป็นพันธสัญญาใหม่เป็นโลหิตของเราซึ่งจะหลั่งเพื่อท่านลูกาบทที่22ข้อ20พระองค์ช่วยให้ชาวเราพ้นจากบาป และความตายการเดินไปกับพระเจ้าเป็นประกันความรอดนิรันดรแต่เราไม่ไปคนเดียวนะครับเราไปพร้อมกับครอบครัวกับเพื่อนบ้านกับพี่น้องสตัตรรุษกับพิศชนทั่วโลกพวกเราโชคดีจริงๆครับที่มีพระบินเจ้าอยู่ใกล้กับเราอย่างที่เคยได้บอกว่า ไม่มีชาติไหนเลยที่มีไม่มีชนชาติไหนเลยที่มีพระบินชาอยู่ใกล้กับชาติอิาเอลแต่เราก็บอกว่าไม่มีใครชาติไหนเลยที่มีพระเจ้าอยู่ใกล้กับพวกเราเท่ากับพริเศชนดังนั้นก็ขอให้เรามีความมั่นใจว่าการที่พระองค์สัญญาว่าจะอยู่กับเรานั้นพระองค์อยู่จริงๆขอพระเจ้าเวพรพี่น้องทุกท่านครับ ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระ,พระอัครสังฆราชหลุยจำเนียนสันติสุขนิรันดร์